วัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมมาชมกับรถยนต์ไฟฟ้าสไตล์สปอร์ตคูเป้นะคะ กับ ORA 07 นะคะสำหรับ ORA 07 นะคะ จะมีทั้งหมด 2 รุ่นย่อยเลยนะคะ ก็จะคือรุ่น Long Range และรุ่น Performance นะคะ Long Range ราคาอยู่ที่ 1,299,000 บาทนะคะ ส่วนรุ่น Performance นะคะ ราคาอยู่ที่ 1,499,000 บาทค่ะ เดี๋ยวเรามาชมกับตัว ORA 07 กันนะคะสำหรับไฟหน้านะคะ จะเป็นไฟทรงกลมวงรีนะคะ เป็นไฟ LED ให้สไตล์โฉบเฉี่ยวหรูหรา
และในส่วนของล้อนะคะ จะมากับล้ออัลลอยขอบ 19 ค่ะ
ในส่วนของการชาร์จนะคะ จะเป็นการชาร์จรองรับ AC และ DC นะคะ ตัวนี้ในรุ่น Performance นะคะ ระยะกิโลต่อการชาร์จ 1 ครั้งจะวิ่งได้ 550 กิโลเมตรนะคะ และในส่วนของถัดมานะคะ ก็จะเป็นตัว Panoramic Glass Roof นะคะ ตัวนี้ก็ออกแบบมาเพื่อให้ตัวรถของเราดูโปร่งใสมากขึ้นนะคะมาพร้อมกับสปอยเลอร์ฝาท้ายไฟฟ้านะคะ
Wow.
สามารถเปิดปิดอัตโนมัติ
เป็นยังไงบ้างคะ กับการรีวิว ORA 07 สามารถนัดหมายทดลองขับได้กับ I AM เฟิร์นลี่ นะคะ